ผลจากโรคลมชักกำเริบถี่ทำให้ล่าถึงกับคลุ้มคลั่งเสียสติแม้เทศบาลอำเภอบ่อไร่ช่วยพาส่งรักษาให้คืนสติแต่แขนและมือซ้ายก็หงิกงอจนทำกินไม่ได้ ร้อนถึงยายบัวรองแม่วัย70 ปีต้องทนนั่งหลังแข็งทำขนมหลายครั้งวูบหมดสติเพราะเบาหวานกำเริบขณะหาบขนมขายก็ต้องฝืนทนด้วยอับจนทางเลือก
ก็มีศพมีอะไรก็มาตามก็ไปรับจ้าง
จะไปทำอะไรยายก็ ไม่มีทุนอย่างเงี้ย ทีนี้ในใจของยายคิดว่าถ้าไปทำอย่างอื่นยายก็หัดไม่ไหว ก็ยายก็อยากจะเลี้ยงเป็ดอย่างนี้
แม้ยังต้องกินยากันชักและระงับประสาทแต่ล่าก็รู้ว่ารายได้ของแม่รวมกับเบี้ยยังชีพ2 คนยังไม่พอกินจึงเพียรฝึกรับจ้างเขียนป้ายงานศพแต่ก็ติดที่ขาดอุปกรณ์จึงได้แต่หาเก็บขวดเก็บเศษเหล็กขายและช่วยแม่หาขนมขายยึดคำสอนแม่เป็นแรงสู้ความลำบากยากแค้น
ชาตินี้เรามีแค่นี้เราก็กินแค่เรามี อะไรเรื่องลักขโมยหรือว่าไปเช่าไปโกงคนอื่นเขาก็อย่าไปทำ ลำบากไม่เป็นไรแต่ขอให้อยู่ด้วยความบริสุทธิ์
หวังผลกรรมดีช่วยส่งได้รักษาตัวจะได้หาเลี้ยงแม่ชราให้ได้พักเหนื่อยในบั้นปลายบ้างเพียงเท่านี้ก็สุขใจแล้ว